วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก่อนเราจะไปฟังบทวิเคราะห์เรามาสรุปแผนการเทรดของเมื่อวานนี้ครับ แผนการเทรดเมื่อวานนี้คือเรารอย่อ แต่ว่ารอย่อลึกแล้วก็ buy ใช่ไหมครับ เพราะว่าเทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้น แล้วก็แนวโน้มเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นเรารอย่อแล้วก็ buy แต่ราคาไม่ลงมารับนะครับ ราคาขึ้นไปเลยนะครับ ทะลุแนวต้าน ทะลุโซน supply ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกครับ ถ้าไม่ได้ออเดอร์เมื่อวานไม่เป็นไร ถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วเราก็ฝึกในการวิเคราะห์นะครับ ใครว่าบทวิเคราะห์นี้ดีอย่าลืมพิมพ์ คอมเมนต์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลบนะครับเส้น แล้วก็ลบ supply zone ออกนะครับ เพราะว่าได้ทะลุไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์วันนี้กันนะครับ ในทางเทคนิคก็คือเราไปดู time frame day เพื่อดูว่าแท่งเทียนเป็นการปิดจบลักษณะแบบไหนนะครับ เมื่อวานนี้ time frame day เป็นการปิดบน การปิดบนหมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ และเป็นการปิดบนที่ทะลุแนวต้านรวมกับทะลุ supply ขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้มีนัยสำคัญมากๆเลยใน time frame ใหญ่นะครับ ทีนี้เมื่อมีการทะลุ high หรือมีการทำ CHoCH ใน time frame ใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะทำโครงสร้างนะครับที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใน time frame day เนี่ยเป็นการวิ่งแบบ sideway ในกรอบกว้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ยที่เป็นจุด supply zone ที่เขาทะลุขึ้นมา การที่เขา CHoCH นะครับตรงจุดนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่การขึ้นต่อเนี่ยจะขึ้นลักษณะแบบไหนนะครับ จะขึ้นเลยหรือว่าอาจจะมีจะจะย่อลงมาก่อนนะ อันเนี้ยต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูใน time frame day เนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาได้มีการยกตัวขึ้นมาทำแท่ง strong move แล้วก็พักตัวนะครับ ดังนั้นลักษณะตรงเนี้ยก็คือจะเป็น demand zone นะครับ ตรงเนี้ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับ demand zone เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีการทิ้งไส้เอาไว้อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือ demand zone ที่เราได้มีการตีเอาไว้แล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงบริเวณนี้นะครับ ผมอาจจะตีเพิ่มเอาไว้แบบนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยมีโซนที่มีโซนแรงซื้อหรือมี volume การซื้อค่อนข้างเยอะ อ่ะ ลักษณะ pattern ของ demand zone นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ใน time frame day นะครับ แนวต้านเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถ mark จุดแนวต้านเพิ่มเติมเอาไว้ได้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงบริเวณ บริเวณจุด swing high ตรงนี้นะครับ ก็คือตรง สามสี่สามหนึ่ง แล้วก็ตรงปลายไส้ ตรงนี้เราเรียกว่าโซนแนวต้านนะครับ ซึ่งจะเป็นโซนสำคัญเพราะว่าเป็นจุด swing high ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ สามสี่สามหนึ่ง แล้วก็ สามสี่สามเก้า นักเรียนสามารถ mark จุดแนวต้านเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะตรงบริเวณราคา สามสี่ห้าศูนย์ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ ที่มีนัยสำคัญ แนวต้านสูงสุดนะครับ แนวต้านสูงสุดจะอยู่ที่ สามสี่เก้าเก้า ทุกคน สามสี่เก้าเก้า ซึ่งจะเป็น high high ที่มีราคาสูงที่สุดเราเรียกว่า all time high นะครับ ที่ สามสี่เก้าเก้า ทีนี้ถ้าเกิดราคาเนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ย เราก็จะดูบริเวณแนวต้านเป็นหลักว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ ถ้าขึ้นก็จะขึ้นไปถึง สามสี่สามหนึ่ง และ สามสี่สามเก้า นะครับ ใน time frame day ทีนี้การขึ้นเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาก่อนเพื่อทดสอบแนวรับนะครับ เช้านี้ราคาก็ได้มีการย่อลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ สามสี่หนึ่งศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการย่อต่ำกว่าแนวรับด้วยนะครับ ลงไปถึง สามสี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ได้มีการยกตัวกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราย่อไปดู time frame สี่ ชั่วโมง ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ตรงนี้ pattern ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย ก็คือเราจะเห็นว่าเขาได้มี volume การซื้อนะครับผลักดันราคาให้ทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ ดังนั้นเราสามารถขยับขยับเพิ่มเติมตรงบริเวณ demand zone ได้นะ เออ ตรงเนี้ยเป็น demand zone ของ time frame day แต่เราสามารถขยับให้มันดูมีความชัดเจนหรือมีความคมมากขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้ time frame สี่ ชั่วโมง เราปรับ demand zone เนี่ยให้อยู่ตรงบริเวณ สามสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มาจนถึง สามสามเก้าสี่ นะครับ แบบนี้เลย แต่ swing high ของ time frame day เนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่ยังไม่ confirm ว่าเป็น high หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าจะ confirm swing high เนี่ย แท่งเทียนจะต้องเกิดขึ้นนะครับ อีก ห้า แท่ง และไม่มีแท่งไหนสูงกว่าแท่งนี้นะครับ ดังนั้นจุดนี้มีโอกาสที่จะเป็นจุด swing high ได้ แต่ต้องรอให้ปิดจบครบ ห้า แท่งก่อน เพราะถ้าเกิดยังไม่ confirm swing high มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อนะครับ แสดงว่า กรอบสำคัญสำคัญจะอยู่ตรงจุด high จุดนี้ สามสี่หนึ่งแปด จุด low สำคัญสำคัญก็จะอยู่ สามสามห้าแปด นะครับ ถ้ายังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบแนวรับพวกนี้ สามสี่ศูนย์หนึ่ง สามสามแปดสาม หรือ demand zone ใน time frame day ตรงบริเวณนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่นะครับ ยังไม่เสียทรงนะ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะย่อ ความหมายของผมคือ มีโอกาสที่เขาจะย่อได้ถึงตรงบริเวณนี้เลย นะแต่ถึงย่อถึงตรงนี้ก็ยังไม่เสียทรงของเทรนขาขึ้นเนาะอันนี้คือความหมายที่ผมจะสื่อสารแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้อันนี้ก็คือใน time frame สี่ชั่วโมง ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงเพื่อหาจุดในการเข้าออเดอร์นะครับ เราไปดูปัจจัยพื้นฐานในค่ำคืนวันนี้กันนะครับค่ำคืนวันนี้มีข่าวตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งซึ่งจะเป็นดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานแบบปีต่อปีนะครับเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมาจนถึงกรกฎาคมปีนี้ ซึ่งตัวเลขครั้งก่อนออกมาที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้คาดการณ์จะออกมาที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดแปด สองจุดเก้า นี่เป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขเงินเฟ้อครั้งก่อนนะครับแต่ตัวเลขเงินเฟ้อครั้งนี้คิดว่าน่าจะสูงขึ้น นะครับน่าจะสูงขึ้นถ้าตัวเลขเงินเฟ้อยังอยู่นะครับเฟดเนี่ยก็จริงๆอ่ะเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยอ่ะเฟดจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่นะครับแต่เนื่องด้วยวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเขาเปิดโอกาสให้ลดดอกเบี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเงินเฟ้อยังอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่เฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้นะครับตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าการชะลอตัดสินใจให้เฟดก็ได้นะครับแต่เราต้องไปดูเขาเรียกว่าแนวโน้มแนวโน้มใหญ่นะครับที่เขาได้มีการประกาศออกไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคืนนี้ค่อนข้างผันผวนนะครับคืนนี้ค่อนข้างผันผวนถ้าเงินเฟ้อยังอยู่นะครับก็อาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ยดังนั้นถ้ายังไม่ลดดอกเบี้ย ก็ดอลลาร์ก็ยังจะแข็งค่านะครับก็อาจจะกดดันราคาทองได้นะครับแต่อาจจะกดดันราคาทองในระยะสั้นๆนะนะครับอาจจะกดดันราคาทองในระยะสั้นๆดังนั้นช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งระมัดระวังให้ดีนะครับตัวเลขข่าวอาจจะมีการหลอกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ market maker หรือผู้เล่นในตลาดในการตีความแล้วกันนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อยังสูงก็มีโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งแล้วก็ทองจะย่อแต่ผมว่าอาจจะย่อในในระยะสั้นๆนะครับเราอาจจะไปหาจังหวะในการ buy ตรงนั้นก็ได้ นะครับอีกตัวเลขหนึ่งตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับก็คือดัชนีการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี นะครับ Personal Price Index แบบเดือนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็คือ ตั้งแต่กรกฎาคมนะครับมาจนถึง สิงหาคมนะครับก็คือตัวเลขคาดการณ์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดการณ์ออกมาที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับดังนั้นจะไปโฟกัสตัวเลข หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็คือจะเป็น ดัชนีการบริโภคพื้นฐานแบบปีต่อปีนะครับให้มาตัวเลขให้มาโฟกัสตัวเลขนี้นะครับทุกคนอ่ะไปดูปัจจัยทางเทคนิคนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้ราคาลงมาทดสอบแนวรับ และไม่สามารถทะลุลงไปได้มีสัญญาณเหมือนจะกลับตัวตรงราคาสามสี่หนึ่งศูนย์นะครับดังนั้นวันนี้เราก็รอย่อแล้วก็ buy นะครับเราจะรอย่อแล้วก็ buy ทีนี้จุดที่น่าหน้า buy ก็คือหนึ่งก็คือจุด สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับ แล้วก็จะเป็นจุดที่เขาได้มีการเบรกขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรา buy ตรงนี้จะค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถ้าราคาย่อลงมารับตรงบริเวณ สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะนะครับ และเราก็จะไปตั้ง เอส แอล นะครับ ถ้าเราได้ราคาตรงนี้ เราจะไปตั้ง เอส แอล ต่ำกว่า Demand Zone นะครับ ซึ่งต่ำกว่า Demand Zone เนี่ยก็ตั้งเผื่อๆเอาไว้สักประมาณ สามสามเก้าศูนย์ แบบนี้นะครับ อ่ะโอเค แผนการเทรดวันนี้คือเรารอย่อแล้วก็ buy นะครับ ถามว่าตรงนี้ buy ได้ไหม สามสี่หนึ่งศูนย์ มัน buy ได้แต่ก็มีโอกาสที่จะย่อลึกนะครับ ดังนั้นถ้าเราขึ้นรถเลยเนี่ย อันนี้ก็มีความเสี่ยง แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้ เพราะว่ามันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะโดนลากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะรอย่อจังหวะราคาสวยๆเนี่ย เราก็มาเข้าแถวๆ สามสี่ศูนย์หนึ่ง หรือต่ำกว่า สามสี่ศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ไม่เกิน สามสามเก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ไปตั้ง เอส แอล แถวๆ สามสามเก้าศูนย์ นะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้อยู่ฝั่ง buy นะครับ จะเข้าเลยก็ได้ แต่เข้าไม้เบา แต่ถ้าเกิดจะให้ราคาสวยก็ลงมารอแถว สามสี่ศูนย์สอง สามสี่ศูนย์หนึ่ง ถึงประมาณ สามสามเก้าหก นะครับ สามสามเก้าหก นะครับ แผนการเทรดวันนี้จะประมาณนี้นะครับทุกคน อย่าลืมเอาบทวิเคราะห์นี้ไปใช้ควบคู่กับการตัดสินใจเข้าออเดอร์ของทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ